สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้นะคะไพ่ยิปซีกับอาชีพก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยใช่ไหมคะเอ่อปกติธรรมดาแล้วไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ ต้องบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการสมัครงานนะคะก็สามารถทำงานที่บริษัทขายของสวยงามได้หรือบริษัทที่ทำครีเอทีฟโฆษณาต่างๆหรือแม้แต่จะเป็นบริษัทที่ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอะไรประเภทนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดก็แล้วแต่ถ้าจะลงทุนการได้ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยจะถือว่า จะบานปลายนะคะตั้งงบไว้เท่าไหร่เนี่ยบวกขึ้นไปเยอะๆเป็นเพราะว่ามีแนวโน้มว่ามันจะบานปลายมากกว่าที่คิดเอาไว้แล้วก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้นะคะโดยส่วนใหญ่ต้องระวังเรื่องการหลงคอนเซปต์ในการลงทุนในเรื่องธุรกิจของตัวเองเอาไว้ด้วยค่ะซึ่งระวังตรงนี้ไว้ก็จะดีมากทีเดียวค่ะ